สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล อาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้มีกีฬาวอลเลย์บอล หลายลีกครับ บ่าวสองลูกขอนำโปรแกรมตารางการแข่งขันวอลเลย์บอล มาเล่าสู่ฟังว่ามีทีมไหนบ้าง ที่น่าสนใจและน่าติดตามชม ไปดูกันเลยครับ อาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ วันนี้ครับวันนี้ เริ่มเร็วหน่อย เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ลีกญี่ปุ่น พี เอฟ ยู Blue Cat พบโอกายาม่าครับ สิบนาฬิกาครับ มิซามิสึสปริงพบเดนโซ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ มีสาวไทย มีสาวไทย มาเชียร์ มาเชียร์ คุโรเบะ บีมบีม พบ โตโยต้า ออโตบอดี้ ควินซี่ หัตยาบำรุงสุข สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ห้าโมงเช้า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสาวไทยแข่งครับที่เล่นในลีกญี่ปุ่น โทเรแอโร่ไก่ วิมลรัตนพันธ์พบแพทริสอรันมารี สิบสามนาฬิกาครับทีมใหญ่ทีมเก่งเหมือนกัน สาวเพียวๆครับ อัชราพรคงยศพบอิตาชิ พบแนนทัดดาว นึกแจ้ง บ่ายโมงตรงครับ สิบสามนาฬิกาอัชราพรพบอิตาชิ เนนทัดดาวไปตามเชียร์ตามชมกันนะครับและ วันนี้อีกหนึ่งคู่ ของวอลเลย์บอลลีกดิวิชั่นหนึ่งญี่ปุ่น สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที อาจิโอ อาเงโออาจิโอพบมาเวลัสอันดับหนึ่ง เจ ที มาเวลัส สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีติดตามชมติดตามเชียร์บ่าวสองลูกไว้กดช่องบ่าวสองลูกไว้มีลิงก์ดูวอลเลย์บอลปักหมุดที่จุดคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันตามเวลาครับ